สวัสดีครับ วันนี้จิปาถะ จะมานำเสนอเรื่องราวเล่าความ ผู้ชมในเรื่องเกี่ยวกับมุมพักผ่อน ภายในบ้านนะครับนะ มุมพักผ่อนสบายสบายหายหาย คือแต่ละบ้านก็มีทุกบ้าน มีเนื้อที่เล็กๆน้อยๆช่องว่าสามว่าเราก็ทำเอาไว้พักผ่อน แล้วแต่ ความคิดของแต่ละบ้านนะครับ บางบ้านก็ทำอย่างดีจัดสวนหย่อมช่วยห้าม ลงทุน จ้างนักจัดสวนออกแบบมาทำ ก็แล้วแต่ท่านรวก สำหรับ จิปาถะนี่ก็คือ ทำเอาเองหายหายสบายสบาย ไม่ต้องใช้หลักการอะไรมากมาย มีอะไรก็เอามาปลูกมาต้มกันดูตรงนี้ ไม่น่าจะเรียกว่าสวนหย่อม เป็นสวนยุ่มจะมากกว่า คือทำเอาเอง มีอะไรอยากปลูกอยากจ่าย ก็ปลูกลงไปบางสิ่งก็เป็นของกิน ผักสวนครัวมั่ง ต้นกล้วยหามมั่ง ผสมปนเปกัน จีปาถะเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะก้าวรายละเอียดให้เลยว่ามีอะไรมั่ง ตอนนี้เป็น มาว ต้นมาวไอ้นี่ยอดกินได้ ลูกกินได้ครับ นี่ก็คือใบเปร่า ใบเปร่านี่ ใช้ได้มากมายทำอาหาร ได้หลายอย่าง อ่านัดไปไอ้นี่ ไอ้นี่นี่จะเรียกตาม สมัยใหม่เขาเรียกว่าต้นบลูเบอร์รี่ ที่จริงผมเข้าใจว่าเป็นเมาเลยครับเมาฝรั่ง อ่านี่กลับมาไม่ไอ้นี่เมาบ้านเราเมาไทย นู่นของผม ม่วงเบา ม่วงเบานี่ปลูกมาสองสามปียังไม่ได้ กินครับ อ่า ถัดมา ในตอนรุ่ง อ่าอาจารย์นายชมนี่คือลูกเขือเทศครับ ต้นลูกเขือเทศอันนี้ทำฟักนอกก็ได้ ใช้แกงได้ ประโยชน์ อืม เดี๋ยวนี้ก็เป็นลูกเขืออรอ ลูกเขืออรอนี่ก็ อรอท่มชื่อแล้วครับตอนตาวิทก็เป็นลูกแล้ว อ่านั่งเนี่ยจริงของผม ไอ้นี่พัก ที่ต่างอีสานเขา กินกับลาบกับไรก็ร่อยอยู่ อ่าไอ้นี่ถ้าสารกินด่านทอมตำรู้จักผักเพลว ใบเตยหอม นี่ก็ประโยชน์มากมาย ใช้ได้จริง อันนี้น่าจะโชว์จะมากกว่านี่นะตาล ข้อกาแฟกาคงจะเห็นบางร้านกาแฟทอดเข้ากับลูกโจ ต้นกาแฟครับต้นเล็กนะครับน้ำจะต้นไม้ใหญ่ ต้นใหญ่นี้ก็คือ หลายท่านก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วนี่ มะม่วงเง่ามะนาวโหครับนี่ เด็กวัดก้อนนั้นลูกผักไม้เลย เป็นลูกดอกอันนี้ตัดจะเม็ดเดียวเลือดอยู่วิท อ่าถัดมา อันนี้ใบรา หรือว่าใบยี่ราถ้าแกงตาย จะใช้ใช้แกงได้ แกงคั่ว ตอนนี้ต้นลูกปิ้ง บางแห่งก็เรียกลูกจิ้ง แต่เป็นผักนอก นอกนุ่มจีนได้นอกแกงได้ หรือแกงกับเนื้อวัวก็ร่อยอยู่กับ อืมนี่ที่โคนลูกปิ้งนี่คือ บางที่เขาเรียกผักน้ำ แล่งไอ้ตู้ก็ได้ วอเตอร์ครีปอะไรไม่รู้ อันนี้ตรงนี้นัดไปทางด้าน ของต้นไม้สวยงามยานัดซี่ ยานัดซี่ หรือว่าสับปะรดซี่ อืมอันนี้ต้นไม้ต้นใหญ่ครับ ไม้ไทย หรือว่าบลูเบอร์รี่เมืองไทย อ่า นี่กับมุมพักผ่อนหย่อนใจ นี่ตรงนี้ก็มี จุดที่นั่งเทๆ อ่านี่ได้มา จาก ที่ ด่านเกวียนนะครับด่านเกวียน หมู่บ้านด่านเกวียนที่โคราช เป็นแหล่งทำเครื่อง ดินเผาบะนีอย่างดีของเขาไว้นี่เรา จะได้ตรงนี้ตอนเย็นๆนั่ง กินน้ำมาตูมไม่ได้ได้ดีครับ ของผมก็เพียง เท่านี้นะครับนะขอบคุณมากที่รับชม ถ้าชอบก็กดชอบ กดไลค์ หรือไว้ง่ายเพื่อนแหล่กันก็กดแชร์เพื่อแพร่ไปให้เพื่อนแหล่ ถ้าอยากในอัน ชมคลิปต่อไปแล้วก็กดติดตามเอาไว้ครับในช่องทวก ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ